นี่ครับ เดี๋ยววันนี้อยู่หนองกี่ครับ น้ำท่วมทุกคน แต่นู่นครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 10 ล้อ โอ้ มาจอดล้างรถเฉยวะ กลางทางเลยอะ เห็นไหม มาตรฐานจัด ดูอะ ว้า เป็นทะเลเลยอะทุกคน แม่ง แต่ทางนี้ ตรงนี้ไม่ท่วมนะ จะท่วมเส้นนี้เขาไม่ให้วิ่งครับ แต่มาล้างรถได้ ล้างอะไรได้นะครับทุกคน ดูดิ พี่ 10 ล้อเขามาล้างรถ รถพ่วงอะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส โอ้โห สะอาดเลย โอ้โห มีน้ำฟรีให้ใช้ โอ้ มาสองคันเลยเหรอ ฮะ เออ อันนี้เขามาเที่ยวกันเหรอ น้ำท่วมดูดิ อุ้ย ตรงนี้น้ำท่วมเยอะ ว้า อย่างกะ <laughs> เขามาจอดเล่นน้ำกันดูดิ เอ๊ะ หนองกี่เนี่ย มาตรฐานจัดเลยครับทุกคน ดูดิ โอ้โห สบายเลย อย่างกับน้ำล้น อย่างกับมาเที่ยวน้ำล้นเลยอะ คนเยอะจัดเลย เออ เหมือนฝายอะ เออ นั่งเล่นเนาะ ดูดิ เอารถพ่วงมาจอดเล่นไหนนะ <laughs> อย่างตึงอะ อย่างตึงอะทุกคน เออ มาล้างรถด้วย แล้วก็มานั่งกิน อันนี้ก็มานั่งกินเย็นๆ แซ่บปะ แจ๋ว <laughs> โอ้ เปิดเพลง ดู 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 เออ โอ้ ม่วนเลยวะ ม่วนกุ๊บ เออ ว่าวัยรุ่น ดูวัยรุ่นดิ วัยรุ่นเยอะจัดเลยอะ
ตัวเองดูรถ
เฮ้ย แล้วรถพ่วง เฮ้ย รถ 10 ล้อคันนี้เป็นไรวะ เฮ้ย
เขาจะจอด
เขาจะกลับรถเหรอ คันนี้ไหม อันนี้ก็เอารถมาล้างเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูไปแล้ว เออ น้ำมาจากไหนวะ ฝนก็ไม่ได้ตกเนาะ ว้า เขามาจอดเล่นน้ำเยอะจัดเลยอะ อันนี้น้ำท่วมนี่เขาไม่ได้เสียใจนะครับ เขาดีใจเขาได้มาเล่นน้ำกัน โอ้ เอาเบียร์มากินเย็นๆ โอ้ คนทำนาเสียใจ แต่นานะ ข้าวน่าจะเสียหมดเนาะ น่าจะตายหมดแหละ ท่วมขนาดนี้ หมดแล้ว ท่วมแค่นี้แหละ โอ้ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ